มาติดตามความคืบหน้าการสืบสวนการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์กันต่อครับคุณผู้ชมวันนี้ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับเจ้าหน้าที่คณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดานักแสดงสาวที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทจนเสียชีวิตได้มีการเชิญตัวพันตำรวจเอกวิทิตจันเอี่ยมมาให้ข้อมูลกับ DSI ครับหลังจากที่มีคำกล่าวอ้างว่าพันตำรวจเอกวิทิตเป็นกุญซือให้กับแซนวิสาพัฒน์เป็นบุคคลที่คอยช่วยเหลือแซนวิสาพัฒน์ในการทำคดีให้คลี่คลายลงอย่างไรก็ตามครับผู้สื่อข่าวสอบถามกับเจ้าหน้าที่คณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเจ้าพนักงานนะครับระบุว่าวันนี้กุญซือของแซนขอเลื่อนการเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ออกไปก่อนและยังไม่มีกำหนดว่าจะเดินทางเข้ามาพบเพื่อให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ในวันไหนขณะที่ในเวลาต่อมาครับพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะหัวหน้าคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาเตรียมประชุมความคืบหน้าในคดีนะครับพร้อมกับเปิดเผยกับสื่อมวลชนสั้นๆว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์อะไรในวันนี้ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้นะครับในรายการคนดังนั่งเคลียร์ครับในช่วงท้ายรายการคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมีการอัปเดตความคืบหน้าของคดีของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นะครับโดยคุณอัจฉริยะครับเริ่มจากการเข้ามา DSI ของคุณโบTK ที่หลายคนรู้สึกว่าไม่พออกพอใจกับการออกมาให้สัมภาษณ์ที่บอกว่ายังเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุคุณอัจฉริยะกลับบอกว่าสิ่งที่คุณโบให้การกับ DSI มีประโยชน์มากๆเขาเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมเชื่อผมผมรู้ว่าเขาให้การว่าเป็นฆาตกรรมหลักฐานทั้งหมดคุณโบให้ความร่วมมือกับ DSI เป็นอย่างดีมีประโยชน์สามารถต่อจิ๊กซอว์ไปหาคนอีกคนหนึ่งได้ด้วยซึ่งเป็นคนสำคัญในวันเกิดเหตุอยู่ในกระบวนการเขาไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนกล่าวหาเขาส่วนเรื่องที่ตนไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรในตอนนี้เพราะหนึ่งเลยเรื่องปัสสาวะท้ายเรือจบแล้วเรื่องบาดแผลจบแล้วเรื่องตกท้ายเรือจบแล้ว DSI มีความเห็นออกมาหมดแล้วเหลืออย่างเดียวคือเรื่องเวลา 20:36 น.ถึง 22:11 น.ว่าแตงโมหายไปช่วงไหนที่บอกว่าใต้สะพานซังฮีในเรือมี5คนซึ่งในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมกันจากหลายฝ่ายซึ่งสื่อมวลชนจะได้เห็นหลักฐานที่สำคัญที่เขาไปสแกนใต้น้ำส่วนเรื่องเงิน 400,000 ที่มีการโอนเข้าบัญชีของแตงโมคนที่โอนจะเดินทางเข้ามาสอบปากคำกับ DSI ในสัปดาห์หน้าซึ่งคนคนนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโมเดลลิ่งเดี๋ยวก็รู้ซึ่งคนนี้เกี่ยวข้องกับกติกด้วยขณะเดียวกันก็จะมีการเรียกคนอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเหมือนกันที่สารแนมานานแล้วเกี่ยวกับในเรื่องของการค้ามนุษย์คนคนนี้เคยอยู่ในข่าวเคยอยู่ในสื่อมาก่อนประมาณวันที่20กว่าๆจะมีการเรียกเข้ามาเอาเป็นว่ารอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับว่า2คนที่ว่าเป็นกุญซือให้กับคนบนเรือที่เลื่อนการเข้าพบ DSI จะมาเข้าพบกับ DSI ในวันไหนและสัปดาห์หน้าผู้หญิงที่ว่าจะเข้ามาพบกับ DSI จะมีใครบ้างหรือจะมีการเลื่อนออกไปอีกรอติดตามครับ